กอไก่กอไก่กอไก่กินข้าวกัน กอไก่กินข้าวกันเนาะ น้องเหมียวกินอยู่ข้างในบ้านโน้น น้องเหมียวกินอยู่ในโน้นน้องไก่กินอยู่ตรงนี้ กอไก่ กินข้าวกันเร็วๆเนอะกินแล้วก็รีบเข้าหาที่หลบกำบังเลยเนาะ แต่มี ไม่รู้เป็นศัตรูเราหรือไม่ <laughs> แต่เขาบอกว่าเหมียวไม่ใช่เหมียว ไอ้ไอ้ ลิง ลิงกัง ลิงกังชอบจับลูกไก่ด้วยนะ ลิงกังชอบจับลูกไก่ด้วยแต่ไม่รู้ว่า จะไวสู้เหยี่ยวไม่ได้มั้งนะลิงกังคงจะไล่มาปุ๊บเขาก็จะหนี แม่ไก่ก็พาลูกหนีลูกนะ แม่ไก่พาลูกหนีด้วยนะถ้าเขาถ้าลิงกังมาจับ ลูกเจี๊ยบๆคงจะหนีทันอยู่มั้งลูกเนาะอืม มีอยู่มี จ่าฝูงมานำทางมานำร่วมก่อนหนึ่ง หนึ่งลิง รอลิงนี่รอลิง ลิงกังหางสั้นมาอยู่นี่มาก่อนละหนึ่งลิง ตอนนี้ก็อยู่ด้านนู้นนะ อยู่ตรงต้นไม้นู้นนะ หลบอยู่ครับ เห็นคนก็กลัวก็เข้าไปหลบตรงนู้น ฝากไก่ด้วยนะไก่เนอะหลบทั้ง งูหลบทั้งลิงหลบทั้งเหยี่ยว โอ้ศัตรูร้ายเยอะนะไก่นี่นะ เป็นอาหารของทุกอย่างเลยนะไก่นี่ เป็นอาหารของงูของเหยี่ยว เป็นอาหารของคนด้วยอ่า <laughs> มนุษย์คนก็กินไก่เหมือนกัน แต่โชคดีหน่อยนะไก่วัด ไก่วัดคนไม่กิน คนไม่กล้ากินไก่วัดแต่งูไม่งูมันไม่กลัว งูมันจะกิน การปูขอนำภาพน้องไก่ ไก่กินข้าว ปูเอาข้าวให้กินแล้วนะกินเยอะๆลูกกินเร็วๆลูก กินเร็วๆกินเร็วๆมากินข้าว ครับก็ขอนำภาพน้องไก่กินข้าวให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ละ ก็นานๆนานๆออกครั้งหนึ่งเนาะ กลัว เอฟ ซี จะลืม <laughs> ถ้าไม่ออกเดี๋ยว เอฟ ซี จะลืมมีช่องช่องมีช่องนี้ด้วยนะ มีอยู่สามช่องนะหลวงปู่ป้องกันไว้เผื่อว่าช่องไหนช่องหนึ่ง โดนปิดไปก็จะได้อาศัยช่องนี้ช่องนั้นช่องนี้ ทดแทนกันได้เนาะแล้วก็มีช่อง แอลเหนือกันเจ้าช่องปอที่วรวงศ์และช่องดูดีสุขใจนะ ดูดีสุขใจตอนนี้ไม่ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่มี เรื่องราวอะไรจะถ่าย <laughs> ครับก็ขอนำให้ทุกท่านได้รับชมไปเพียงนี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง